คำเตือนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ทางช่องเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้น ดูแล้วชมแล้วก็อย่าอยู่เฉยๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งข้างล่างให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทยแล้วครับฝั่งลาวครับผม สวัสดีทุกคนนะครับเนาะ วันนี้ครับสังยศครับสีมา บอกแนวทางครับหวยลาวพัฒนาครับหัววันที่ สิบเก้านะครับเนาะ ต่อไปหวยลาวสิออกทุกวันพุธนะครับพี่น้องวันจันทร์สิบ่มีเด้อครับเด้อ นะครับส่วนวันพุธวันจันทร์วันศุกร์บ่มีครับจนถึงเดือนมาจนถึงเดือนมิถุนายนนะครับ นะครับจึงสิออกตามปกติครับพี่น้องครับ กับวันนี้ก็ สิได้ตัวใดเนาะครับเนาะพี่น้องกับไปเบิ้งครับผมติดตามครับผมขอบคุณที่ ติดตามเราชมนะครับเนาะทุกคนครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับที่ติดตามเนาะครับเนาะ ก็ ออกมาแล้วครับอย่าลืมครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งข้างล่างน้ำนะครับเพื่อฝากคลิปต่อไปนะครับเนาะ มื้อนี้ครับ สิได้ตัวใดครับพี่น้องครับ เตรียมปากกาสมุดที่สองไว้ครับหรือจะแคปหน้าจอไว้กันนะครับผม ครับไปกันเลยครับผมไปกันเลย
ครับพี่น้องก็มาเบิ่งครับชุดห้าโตครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับวันที่สิบเก้านะครับเดือนสี่ปีหกหกครับ ก็ได้อย่างต่อไปนี้ครับพี่น้องครับ ห้าสี่ สี่หนึ่งหก ห้าสี่ สี่เจ็ดหก ห้าแปด สี่หนึ่งหก ห้าแปด สี่เจ็ดหกครับ นี่คือชุดห้าโตนะครับเนาะ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับพอวันที่สิบเก้าเดือนสี่ปีหกหกครับ ตัวเด่นนะครับเนาะ ก็มีห้าสี่ สี่หนึ่งหกครับ ห้าสี่สี่หนึ่งหกครับตัวรองห้าสี่สี่เจ็ดหก ห้าแปดสี่หนึ่งหก ห้าแปดสี่เจ็ดหกครับคือตัวรองครับ ตัวเด่นห้าสี่สี่สี่หกครับผม ห้าสี่สี่หนึ่งหกครับผมคือตัวเด่นนะครับเนาะ มักกะจดไว้แคปไว้ครับผมมักกะผ่านครับพี่น้องครับ ครับผมมาเบิ่งครับพี่น้องครับชุดสี่โตนะครับ ชุดสี่โตแนวทางหวยลาวพัฒนาครับของวันที่สิบเก้าเดือนสี่ปีหกหกครับ ชุดสี่โตก็ได้ต่อไปนี้ครับ สี่สี่หนึ่งหก สี่สี่เจ็ดหก แปดสี่หนึ่งหก แปดสี่เจ็ดหกครับ สี่สี่หนึ่งหก สี่สี่เจ็ดหก แปดสี่หนึ่งหก แปดสี่เจ็ดหกครับนี่คือชุดสี่ตัวนะครับเนาะ ตัวเด่นนะครับเนาะตัวเด่นสี่สี่หนึ่งหก เด่นสี่สี่หนึ่งหกครับผมตัวร่องสี่สี่เจ็ดหก แปดสี่หนึ่งหก แปดสี่เจ็ดหกครับผมนี่คือชุดสี่ตัวนะครับเนาะ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับผมวันที่สิบเก้าเดือนสี่ปีหกหกครับผม มักกะแคปไว้จดไว้ครับผมมักกะผ่านได้ครับพี่น้องครับ ครับกับเพื่อนกับพี่น้องครับชุดสามตัว นะครับ ชุดสามตัวแนวทางหวยลาวพัฒนาครับหวยวันที่สิบเก้าเดือนสี่ปีหกหกครับผม ก็มีดังต่อไปนี้ครับ สี่หนึ่งหก สี่เจ็ดหก สี่หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดครับพี่น้องครับ นี่คือชุดสามตัวนะครับบนนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผมวันที่สิบเก้า เดือนสี่ปีหกหกครับผม สี่หนึ่งหก สี่เจ็ดหก สี่หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดครับผม นะครับเนาะ ตัวเด่นนะครับ สี่หนึ่งหกครับตัวเด่นสี่หนึ่งหกครับ ตัวร่องสี่เจ็ดหก สี่หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดครับพี่น้องครับ มักกะแคปไว้จดไว้ครับพี่น้องครับบ่มักกะผ่านครับผม ครับพี่น้องครับเบิ่งครับสุดสองโตนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผลวันที่ สิบหกเอ้ยวันที่สิบเก้าครับเดือนสี่ปีหกหกครับ กระแดงต่อไปนี้ครับ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดครับผม หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดหกครับผม ตัวเน้นนะครับเนาะหนึ่งหกกับเจ็ดหกครับ ตัวเน้นหนึ่งหกกับเจ็ดหกครับผม วิ่งรูดนะครับวิ่งรูดบนหนึ่งกับเจ็ดครับ วิ่งรูดบนหนึ่งกับเจ็ดครับผม นะครับเนาะ ชุดสองตัวบนนะครับมีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดครับผม ตัวเด่นหนึ่งหก เจ็ดหกครับ มักกะเก็บไว้จดไว้ครับบ่มักกะผ่านครับพี่น้องครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะงูมีเพหูดอกพี่น้องหัวสองตัวใดครับผม
สมยศไอที รับลงโปรแกรมนอกสถานที่ รับลงโปรแกรมออนไลน์ โทร ศูนย์ แปด หก หก ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง รับรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สมยศไอที ดอท คอม
สมยศไอทีรับลงโปรแกรมนอกสถานที่รับลงโปรแกรมออนไลน์ สนใจนะครับติดต่อที่ ศูนย์ แปด หก หก เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง ดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สมยศไอที ดอท คอม ครับพี่น้องครับว่าเบิ่งครับชุดสองตัวล่างเนาะครับเนาะ ชุดสองตัวล่างแนวทางหวยลาวพัฒนาครับงวดวันที่สิบเก้าครับเดือนสี่ปีหกหกครับ ก็ได้อย่างต่อไปนี้ครับ สี่ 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 สาม เจ็ด สี่ เจ็ด สามครับ สี่ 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 สาม เจ็ด สี่ เจ็ด สามครับพี่น้องครับ วิ่งรูดบนหนึ่งกับเจ็ดครับผมวิ่งรูดล่างสี่กับเจ็ดครับ วิ่งรูดล่างสี่กับเจ็ดครับผม สองตัวล่าง สี่ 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 สาม เจ็ด สาม เจ็ด สี่ นะครับ ตัวเด่นนะครับเนาะ สี่ สี่ เจ็ด สี่ครับ ตัวเด่น สี่ สี่ เจ็ด สี่ครับพี่น้องครับ มักเบิ่นกับ สี่ สี่ครับบ่มักบ่เบิ่นกับ เจ็ด สี่ครับพี่น้องครับ แล้วแต่มักนะครับเนาะ มากับจดไว้เก็บไว้ครับบ่มักกับพานครับพี่น้องครับทุกอย่างคือแนวทางครับผม กลับมาเบิ่งชุดกันนะครับ ชุดกันบนล่างครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับงวดวันที่สิบเก้าเดือนสี่ปีหกหกครับผม ก็ได้ต่อไปนี้ครับ มีทั้งหมดแปดชุดด้วยกันครับพี่น้องครับก็มี สี่ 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 สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด เจ็ดครับ สี่ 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 สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด เจ็ดครับผมนี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาครับงวดวันที่สิบเก้าครับ สองโตล่างนะครับเนาะ สองโตล่างบนล่างครับ ชุดกันนะครับสองโตล่างบนล่าง ชุดกันครับ สี่ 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 สาม สี่ หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด เจ็ดครับผมตัวเน้นนะครับนอกก็มี สี่ สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง หก เจ็ด หกครับ สี่ สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด หก หนึ่ง หกครับผมนี่คือตัวเด่นนะครับเนาะ จุดล่างบนนะครับเนาะ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ มักกะจดไว้แคปไว้ครับบ่มักกะผ่านครับพี่น้องครับ ทุกอย่างคือแนวทางครับพี่น้องครับ กลับมาเบิ่งชุดเบิ่นนะครับเนาะชุดเบิ่นแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผลวันที่สิบเก้าครับเดือนสี่ปีหกครับผม มี สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สอง สอง หก หกครับ สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สอง สอง หก หกครับพี่น้องครับ ตัวเด่นนะครับเนาะตัวเด่น สี่ สี่ครับ กับหก หกครับเด่น สี่ สี่กับหก หกครับหัวนี้ครับทำมาเบิ่นนะครับเนาะเด่น สี่ สี่กับหก หกครับพี่น้องครับมักกะจดไว้แคปไว้ครับพี่น้อง บ่มักกับพานครับผมทุกอย่างคือแนวทางครับพี่น้อง ครับกับหมอช่วงสุดท้ายนะครับเนาะ สุดสองโตล่างบนตรงๆนะครับเนาะ งวดนี้ ต้องเข่าครับพี่น้องครับต้องเข่านะครับเนาะ พอตุดบ่หวดหนึ่งแล้วครับ วันนี้ต้องเข่าครับพี่น้องครับ ตัวเด่นนะครับหัวนี้นะครับตัวเด่นก็มี สองมีหกมีเจ็ดมีหนึ่งนะครับ มีสองมีเจ็ดมีหนึ่งนะครับเนาะ ตัวเด่นนะครับเนาะก็มีหกมีเจ็ดมีหนึ่งมีสองครับ มีหกมีเจ็ดมีหนึ่งมีสองครับตัวเด่นครับผม ชุดสองตัว บนล่างตรงๆนะครับเนาะ ถ้าพี่มองมักเลขหกนะครับก็มีหกหก หกเจ็ด หกแปดหกสามครับ ถ้าพี่น้องมักเลขเจ็ดนะครับก็มีเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดสามครับ ถ้าพี่น้องมักเลขสี่ครับก็มีหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งสามครับ ถ้าพี่น้องมักเลขสองนะครับเนาะก็มีสองหก สองเจ็ด สองแปดสองสามครับพี่น้องครับ เบิ่งชุดเด่นนะครับเนาะชุดเด่นในหัวนี้ครับ ก็มี เจ็ดหกครับ หนึ่งหกครับ หนึ่งแปดครับ สองเจ็ดครับ สองแปดครับพี่น้องครับ ถ้ามาเบิ้ลนะครับเนาะก็หกหกครับพี่น้องครับเจ็ดเจ็ดนะครับเนาะ เบิ้ลก็หกหกเจ็ดเจ็ดครับผมถ้ามาเบิ้ลนะครับเนาะ ถ้าบอกว่าเบิ้ล ก็เจ็ดหกหนึ่งหกหนึ่งแปดสองเจ็ดสองแปดครับ นี่คือชุด สองโตบนล่างครับตรงๆครับ หัวที่แล้วรุดครับหัวนี้ต้องเข่าครับพี่น้องครับ มากระจดไว้แค่ไว้ครับพี่น้องครับบ่มากะพานครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ มันมีพี่หูดอกพี่น้องหวยสองตัวใดครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้องเมื่อแล้วเป็นจังไงครับพี่น้องเป็นตะเขาวะครับพอดีครับก็ลองใช้วิทยานะครับเด้อในการรับชมครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับขอยึดตามสูตรครับเพื่อมันออกนะครับเนาะ ครับเป็นแค่แนวทางให้พี่น้องครับ นะครับเนาะเฮ็ดตามสูตรพยายามเต็มที่แล้วครับพี่น้อง วันนี้นาสีขาวครับวันที่แล้วหลุดครับพี่น้องครับวันนี้นาสีขาวเด้อครับเด้อ ผู้ใดก็ ซื้อตามแล้วก็หูนะครับเนาะไม่เข่าว่าสองหัวแล้วครับมันลดส่วนหนึ่งหัวที่แล้วครับพี่น้องครับ บางวันนี้ก็น่าสิเข่าครับพี่น้องครับให้พี่น้องเปล่งปังรวยๆปังๆเด้อครับเด้อให้มีโชคให้หมานทุกคนครับผมตั้งแต่เสียหวยไทยมันล่ะครับเนาะครับเนาะ หวยไทยก็ออกแปลกๆแล้วครับเนาะงวดที่แล้ว ออกเก้าศูนย์เจ็ดก็มาออกเก้าศูนย์หกครับพี่น้องแค่เปลี่ยนแค่เลขหกเป็นเลขเจ็ดได้ครับพี่น้องครับผม นะครับเนาะ ก็ หาเสียงครับพี่น้อง ก็ใช้วิทยานะครับเด้อในการรับชมครับผมทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับพี่น้องครับมันบ่มีไปหูดอกพี่น้องหัวสอกตัวใดครับผมมีไปหูนะครับเนาะ วันนี้ก็ขอให้พี่น้องรวยรวยปังปังเด้อพี่น้องเลยเงินมันหายากเนาะครับเนาะผู้ใดก็หาเงินยากครับผม นะครับ ก็ จากให้เขาทุกงวดนะพี่น้องผมว่าเขาเฮ็ดจังไดเนาะครับเนาะก็เฮ็ดตามความสามารถแหละครับตามสูตรกับที่วางไว้เนาะครับเนาะสูตรใดบ่ดีก็โลดถิ่มไปพี่น้องเอาสูตรใหม่เนาะครับเนาะนะสูตรใหม่ว่าเขาก็โลดถิ่มก็สูตรใหม่อีกครับผมนะครับ ครับนอกจากพี่น้องสิบ่ บ่ตามแล้วครับสิบ่เฮ็ดนะครับเนาะถ้าพี่น้องบ่ตามก็บ่เฮ็ดครับพี่น้องครับก็แค่นี้แหละครับผมกับพี่น้องมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีโชคดีร่ำรวยร่ำรวยปังๆเด้อครับเด้อวันนี้ขอตัวไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับโชคดีทุกคนครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย